จะเลี้ยงยังไงครับในแต่ละวันอย่างนี้ครับ
อ๋อมันไม่ยากฮะเลี้ยงเราก็ปลูกหญ้าไว้หญ้าเราก็ใส่ให้กินเช้าเย็นกลางคืนให้กินฟาง
หญ้าคือหญ้าพันธุ์อะไรครับ
อ๋ออันนี้มันเป็นหญ้า
ครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ฟาร์มชื่อฟาร์มอะไรครับฟาร์มสวนคุณปู่เหรอครับ
ใช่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 
ก็มา คุยกับเจ้าของฟาร์มนะครับผมนายกตุ๋ยนะครับผม สวัสดีครับนายกตุ๋ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ผมได้มีโอกาสมาดูวัวของ ท่านนายกตุ๋ยนะครับซึ่งเป็นวัวพันธุ์บรามันนะครับ
ครับ บามัน
บรามันแบบผสมหรือว่าอะไร
ใช่ใช่ใช่ลูกผสมครับ
บรามันลูกผสม
ลูกกระทบ
ลูกกระทบนี่หมายถึงอะไรครับ
กระทบหมายถึงว่ามันก็บามันยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่
อ๋อเลือดยังไม่เต็มร้อย
จ้ะก็อาจจะประมาณสัก80%
80% ใช่ไหม
เสร็จอาจจะกระทบมัน อาจจะกระทบแล้วก็มันยังไม่ได้เลือดร้อยเท่าไหร่
หมายถึงว่าแม่พันธุ์มันไม่ใช่บรามันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แม่พันธุ์มันเป็นลูกกระทบเหมือนมันก็ผสมอินดูบาซิน
อ๋อครับ
จ้ะอินดูบาซินแล้วก็ไอ้ตัวหนึ่งแม่มันอินดูบาซิน อาจจะประมาณ60%
ครับ
และอันนี้ไทยใหญ่ไทยใหญ่ก็ประมาณ
ครับ
นั่นแหละไทยใหญ่อาจจะมันก็เราก็แต่ก็เราใส่เป็นหลอด ลูกเราเอาบามัน บามันร้อยมาใส่
อ๋อประมาณร้อยมาใส่นะครับ
ใช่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  ประมาณร้อยมาใส่
อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับแต่ละตัว
ไอ้ตัวนี้10อีนี้ประมาณ13 เดือน14 เดือนอีนั้น15 เดือน16 เดือนไล่ๆเนี่ยเข้า16
ครับ
เดือนอีนี้ก็ประมาณ14 เดือน
ถ้าเทียบกับวัวพันธุ์บ้านนี้โตเร็วกว่าใช่ไหมครับ
โตเร็วกว่า
มันน่าเลี้ยงกว่าใช่ไหมครับ
น่าเลี้ยงกว่า
ราคาล่ะครับ
คือ ราคาก็ดีกว่า
ดีกว่า
คือถ้าปีต่อปีเนี่ยเราวัวบ้านเราก็เลี้ยงมันก็อาจจะได้ราคาอีกแบบนึงไอ้พวกนี้ก็ราคาก็อีกแบบนึง
อ๋อ
จ้ะจ้ะแต่เราก็ต้องพอได้นั่นก็เราก็เอา หลอดเชื้อที่ประมาณร้อยมาใส่
ครับ ก็ผสมหลอดใช่ไหมครับ
ผสมหลอดผสมหลอด
เอา พ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์ก็ไอ้นี่มันเป็นของ ปีศาจแดง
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 จ้ะจ้ะ เขาก็ผสมหลอด
ชื่อ
ชื่อปีศาจแดง
<laughs> ปีศาจแดง
จ้ะจ้ะ
หลอดละพัน
หลอดละ 2,500 จ้ะ
หลอดละ 2,500โอ้โหอันนี้เยอะแพงนะครับก็ได้แต่ยังไม่ถึงเวลาผสมเนาะ
อย่างครับเพราะว่าจริงๆก็ต้องผสมก็เกือบ20
ยัง
เดือนนู่นแหละฮะ
20 เดือน
จ้ะที่
อันนี้ก็ใกล้แล้วแหละครับ
ใกล้ละใกล้ละ
ก็จะเลี้ยงยังไงครับในแต่ละวันอย่างนี้ครับ
อ๋อมันไม่ยากฮะเลี้ยงเราก็ปลูกหญ้าไว้หญ้าเราก็ใส่ให้กินเช้าเย็นกลางคืนให้กินฟาง
หญ้าคือหญ้าพันธุ์อะไรครับ
อ๋ออันนี้มันเป็นหญ้าเนเปียมั่งหญ้าหวานมั่งที่เราปลูกข้างๆสวนแล้วก็เราก็ให้มันเวลานี้เราก็เกี่ยว
ครับ
ให้มันกินฮะเกี่ยวอย่างนี้วันละ
ไม่ต้องบดอะไรอย่างที่เขาทำใช่ไหมครับ
ไม่ ถ้าบดถ้ามันต้นแข็งก็ค่อยบดนะครับ
ถ้ามันต้นแข็งค่อยบด
จ้ะถ้าเนเปียบดไอ้ต้นแข็งแต่ถ้าประมาณสักเม็ดต้นประมาณเม็ดหนึ่งก็ ไม่ต้องบดฮะ
ครับ
ตัดให้กินเลย
มันยังอ่อนอยู่ใช่ไหมครับ
จ่ายยางอ่อนมากินทั้งต้นเลย อย่างนี้กินทั้งต้นเลย
กินทั้งต้นเลยไม่ต้องบด
อยากกินทั้งต้นเลย
อันนี้คือให้ช่วงไหนครับ
ก็ให้ ช่วงเช้าเย็นนะฮะเช้าเย็นจากเช้าอย่างตะกร้าหนึ่งเย็นก็ตะกร้าหนึ่ง
เช้าเย็น แล้วที่ให้อยู่นี่คืออะไรครับ
อ๋อเป็นรำฮะรำของรำเราทั่วไปนะรำให้หมูรำละเอียดนะฮะ
รำของวัว ให้ อ๋อเหมือนจะมีไอ้นั่นด้วยครับ
อ๋อมีหัวหารบ้างวันละ เช้าถ้วยหนึ่งเย็นถ้วยหนึ่งหัวหารเพื่อที่จะให้มัน ผิวมันสวย
อ๋อ
ผิวมันจะได้มันมีหัวหาร
อันนี้เลี้ยงไว้เป็นแม่พันธุ์ไม่ได้ขายใช่ไหมครับ
แม่พันธุ์ครับเป็นแม่พันธุ์
ครบเดือนเมื่อไหร่ก็ผสมพันธุ์เลยใช่ไหมครับ
ครบเดือนก็สมพันธุ์
จะเอาลูกไปเลี้ยงเอาจับลูกจะขายลูกใช่ไหมครับเลี้ยงขายลูกใช่ไหมครับ
ก็ ประมาณนั้นนะฮะ
เลี้ยงขายลูกเนาะ
ขายลูกแต่มันก็
ถ้าสมมติขายนี่กี่เดือนขายครับ
ปกติเขาจะขายก็ออกมันหยุดเลิกกินนมนะฮะ
อ๋อ
เลิกกินนมประมาณสัก6 เดือน7 เดือนขายได้แล้ว
ตัวเท่าไหร่ครับบอกได้ไหมครับ
ก็บอกได้ถ้าตัวสวยก็ตัวเดือนละหมื่น
เดือนละหมื่น
ใช่เดือน
ถ้า6 เดือน
ก็60,000
60,000 อ๋อ
แต่ถ้าต้องสวยนะตัวเมียอย่างเงี้ยต้องสวยแล้วตัวเมียต้องแล้วก็เหมือนผิวสีแดงอะไรเงี้ย
ครับ
ถ้าต้องสีแดงแล้วก็สวย
อันนี้แดงไหมครับนี่
แดงแดงครับแดงอันนี้แดง
ถ้าจะแดงกว่านี้ต้องทองแดงเลยไหมครับ
ต้องแบบมะขามเลยก็แดงอันนี้ก็แดงอยู่แต่ยังไม่แดงก็แดงพอใช้ได้อยู่แต่ถ้ามันแดงไปทางเหมือน มะขามเนี่ยอันนั้นก็จะราคาดี
จะราคาดีเลย
ราคาดีก็เดือนละหมื่นอย่าง
เดือนละหมื่น6 เดือนก็60,000นะครับ
ถ้าสวยนะถ้าสวยแต่ถ้ายังไม่สวยก็
ถ้าสวยนะครับ ลดมา
ลดมาก็
สี่ห้าหมื่นเนาะ
อาจจะ 4-5 หมื่นต่อนั่นแหละ
ต่อตัวเนาะ
ต่อตัวแต่ถ้าสวยๆก็เดือนละหมื่นได้
ครับ
ถ้าเป็นปีก็เป็นแสนถ้าตัวสวยๆนะ
โอ้
จ้ะ ก็
ดีกว่าเลี้ยงวัวบ้านเราไหม
โอ้ดีกว่า
ดีกว่า
ถ้าไอ้วัวบ้านเราจะปีหนึ่งก็ไอ้นี่สมมติ
20,000
ไอ้นี่ได้50,000ได้20,000 <laughs> ก็มันก็เสียเวลาเท่ากัน
<laughs> เสียเวลาเท่ากันใช่
กินหญ้าเท่ากันกินหญ้าเท่ากัน
แต่มันเหมือนลงทุนเยอะกว่าไหม
ลงทุนเยอะกว่าไอ้นั้นก็ต้อง
โดยเพราะอาหารน่ะ
ของเรานะฮะ
ใช่ครับ
ก็ถุงหนึ่งก็กิน ถุงหนึ่งก็ได้กินเป็นถ้าสองตัวผมก็ถุงหนึ่งเนี่ยกินโอ้อาทิตย์กว่า ก็วันละถ้วย
ถุงหนึ่งราคาเท่าไหร่ครับ400
280 บาท
280
จ้ะ280 บาทก็อันนี้ก็ให้ผสมกับรำบ้างรำก็กินถ้วยหนึ่งก็กินมันก็กินเพื่อที่จะให้มันผิวมันสวย
ผิวมันสวย
ผิวมันจะได้ผิวสวยใช่ใช่ใช่ผิวจะได้สดสวย
จะได้ขายได้ราคา
กินแต่หญ้าอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ค่อยนั่นก็ไม่ค่อยนั่นถ้าก็กินแต่หญ้านี่ก็ได้ถ้ามีหญ้าเราก็ปลูกไป
ก็ ครับ ครับ
เนเปียแล้วก็หญ้าหวานหญ้ากินได้ทั่วไปนะฮะแต่ว่าผมมันปลูกเป็นหญ้าหวานบ้างเนเปียบ้างข้างๆ คอกข้างๆที่มันนี่
อ๋อ
ก็
มีเลี้ยงไว้กี่ตัวครับทั้งหมดของ
อ๋อของผมไอ้ตัวนี้สองตัวอยู่ในหมู่บ้านอีกสักหกตัวไอ้นั้นเป็นแม่พันธุ์อยู่ข้างใน
นายก อืม
อย่าให้คน
อันนั้น ผลิตลูกยังครับ
ผิดแล้วแต่ว่ายังเล็กๆอยู่
อ๋อ
อันนั้นเป็นลูกที่ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ
ผสมหลอดใช่ไหมครับอันนั้น
ผสมหลอดผสมหลอดบ้างผสมจริงบ้างแต่ว่า รอบหลังนี่แหละผมจะผสมหลอดเพราะที่ผมหามาตอนนั้นเขาผสมจริงผสมจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นัก
มันไม่สวย อ๋อ
อันนี้ก็ถือว่ามันก็อยู่ในกลางๆมัน
กลางๆเกือบ
ครับ ถ้าระดับลูกผสมขนาดนี้นะครับอยู่กลางๆ
นี่ผมว่าที่นี่ก็สวยแล้วนะ
<laughs> ก็คนเขา
<laughs> ยังมีสวยกว่านี้อีกเหรอครับ
คนเขาก็แวะมาดูเขาคนชอบวัวเขาก็แวะมาดูว่าเออก็ใช้ได้
ใช้ได้นะ
มันก็ถือว่าใช้ได้
สวยเลยแหละอ้วนพีเลยแหละครับ
<laughs> อ้วน
ถ้าขายนี่ก็น่าจะได้เป็นแสนนะ
จ้าจ้าจ้าก็มีเขาขอซื้อประมาณนั้นแหละครับประมาณแสนเกิดแสนกว่าๆได้
แสนนะ แสนกว่าๆนะเพราะว่ามัน5
จ้ะ
เดือนหรือเปล่า
<laughs> ครับมันได้แสนกว่าๆแล้วครับ
150,000 นะครับ
จ้ะ นั่นแหละก็
ถ้าเทียบกับวัวบ้านเรานี่ ไม่ถึงแสนนะ20,000วะ
ใช่ถ้า14 เดือน15 เดือนก็2-3 หมื่น
20-30,000 แต่เทียบกับอันนี้14
<laughs> ได้
เดือน 140,000
อันนี้ 140,000ได้แต่อันนี้แสนกว่าบาทได้ครับ
ได้เลยนะนี่
ได้อันนี้คนเขามีคนมาถามแล้วก็เสร็จน่าจะได้แสนกว่าบาทได้
ครับ
แต่ผมว่ายังเป็นแม่พันธุ์เอาไว้เป็นแม่พันธุ์อยู่
ถือว่า อ๋อคือเก็บไปเป็นแม่พันธุ์เนาะ
ก็ชอบด้วยแหละเรามี หญ้ามีที่ปลูกหญ้าเราก็ชอบด้วยแหละ
ครับครับ
ก็ชอบแล้วก็ ชอบด้วย
ก็หลังจากให้อาหารเสร็จแล้วก็จะปล่อยไปกินหญ้าตามธรรมชาติ
ก็ตอน ก็ช่วงเช้าถ้ามันแดดออกอย่างนี้เราก็ปล่อยให้มันไป ปล่อยให้มันเดินให้มันไม่ให้ใครเครียดนะไปปล่อยเดินแล้วก็ปล่อยไปผูกไว้เดินแล้วก็เวลาถึงเวลามันหิวน้ำมันก็เข้าคืนนะมันก็เดินเข้าคืน
เดิน ครับครับ เดินเข้าไหนคืนเข้าคอก
มันเข้าข้อคืนเราเปิดไว้มันก็เข้ามาเอง
<laughs> แล้วที่มัดเชือกไว้มันจะมาไงครับ
อ๋อก็คือมัดเชือกก็คือเรากลัวมันไปมันเห็นวัวอื่นมันก็จะไปแต่เราก็มัดเชือกไว้
อ๋อ
มัดเชือกไว้เพื่อไม่ให้มันไป
แต่มันจะไม่ค่อยจะกินเนาะส่วนใหญ่จะเดินอย่างเดียว
ครับ เดินอย่างเดียวมันคลายเครียดมันเดินจะ
เดินเดิน ส่วนใหญ่จะมา
มันจะมากินหญ้าอยู่นี่
กินแต่ในฟาร์มเนาะ
จ้ะจ้ะ
ที่ปล่อยไปก็ส่วนใหญ่ก็จะเดินเล่นกับมันไปกินบ้างนิดหน่อยๆเหมือนมันจะไม่ชอบออกไปกินน่ะ
เดินเดินเดินให้มันคลายเครียดใช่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  ใช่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 
ชอบเดินเล่น
เดินเล่นเดินเล่นถูกต้อง
<laughs> ชอบให้เราให้อาหารมันเนาะ
อ่าฮะใช่
เออก็จะเลี้ยงมันก็จะคนละสไตล์กับวัว
บาท
บ้านเนาะครับเนาะ
ครับครับอันนี้หญ้าอันนี้ก็ง่ายนี่ก็ใส่นี่เราก็กินมัดหนึ่งก็ อาทิตย์หนึ่งถ้ามันนี่บางทีมันก็กินถ้าเด็ดครึ้มๆมันก็กินดีฮะหญ้าฟางเนี่ยแล้วก็ผูกไว้
ครับครับ มันไม่รู้จะไปไหนนะครับเนาะ
ครับครับแต่พวกอย่างนี้มันก็ง่ายอย่างหนึ่งเพราะว่ามัน ไม่ค่อยชอบเดินไปทางไหนมันก็จะถ้าร้อนมันจะเข้าคอก
ครับ
มันจะเข้าคอกเองแล้วจะมากินน้ำกินอาหารเพราะมันอยู่นี่มันก็สบายกว่าอยู่ข้างนอก
แต่เราเหนื่อย
<laughs> แต่ก็อันนี้ดูเช้าเย็นแค่นี้ดูเช้าเย็นกลางวันเราก็ไปทำงานได้ เช้าเย็นเราก็แค่มาเอามาดู หญ้าแล้วก็ใส่นี่ก็อยู่ตอนเย็นก็ค่อยมาดูเออแค่นั้นเองมันก็ง่ายฮะง่ายง่าย
<laughs> ครับ
ถ้าคนชอบก็โอเคอะได้
ตอนตกเย็นมาก็ ให้กินอะไรครับ
ก็ตกเย็นก็ หญ้านี่นะตะกร้าหนึ่งถือถ้าเราไม่มีเวลาก็ให้มันกินฟางก็ได้ครับฟางมันต้องกินฟาง
อืม
อาหารถ้าเกิดเราไม่ค่อยมีเวลาเกิดเราติดธุระก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ก็มีแต่ฟางมันกินก็อันฟางเป็นตัวหลัก
ครับ
ที่คือมันก็กินมันก็เล็มกินทั้งคืน ก็อ้วนดีก็ตั้งแต่เลี้ยงมาก็ดู
ดูสวยนะ
อยากจะก็ใช้ได้
โอเคครับ
ก็คนเขามาดูเขาก็ว่าใช้ได้อยู่
ใช้ได้ใช้ได้มาขอซื้ออีกต่างหาก
<laughs> ขอซื้อหลายคนนะขอซื้อ
แล้วฟาร์มนี่ลงทุนไปเท่าไหร่ครับเอ้ยคอกนี้ครับ
คอกใช่ไหมโอ้ไม่กี่ตังค์ไม่ถึงไม่กี่ตังค์หรอกฮะไม่รู้สึกจะไม่กี่ตังค์ครับพอดีมันผมก็เอาเหล็กเอาแป๊บเก่าๆก็มาต่อเพราะแต่ก่อนผมเป็นปลูกผัก
ครับ ครับ
แล้วผมก็ตัดไอ้นี่ก็เลยมาใส่หลังคา ไม่กี่ตังค์ไม่กี่ตังค์ถ้าคนชอบก็ มันก็ถือว่าเราก็หายเหงา
หายเหงา
<laughs> จ้ะเช้าเย็น
ได้ตังค์ด้วย
จ้ะผมก็ไปทำงานกลางวันกันเช้าเย็นก็มาดู
ให้แฟนดูเหรอครับประมาณ
ก็ดูเองส่วนมากครับตัวเองส่วนมากก็เวลาผมไม่อยู่ก็ให้เขาดู
อ๋อ ครับ ก็ น่าจะถามหมดแล้วมั้งครับ
จ้ะโอเค
มีอะไรไหม <laughs> ยังไงก็ต้องขอบคุณนายกตุ้ยนะครับผม
โอเคโอเค ยกตุ๋ยครับจ้ะจ้ะจ้ะ
นายกตุ๋ยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับผม
ครับครับครับ
ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงวัวพันธุ์บรามันนะครับในครั้งนี้นะครับผม
พอเลี้ยงครับพอเลี้ยงพอเลี้ยงจ้ะไหนไหนเราก็อยู่เราชอบสวนชอบ
พอเลี้ยง ทำ
อยู่บ้านนอกก็พอเลี้ยงครับพอเลี้ยง
ครับ
พอเลี้ยงพอเลี้ยง คือหนึ่งแหละเราเลี้ยงยังไงก็ไม่ขาดทุนนะครับเพราะว่าถ้าเรามีหญ้ามีที่ว่างๆก็ปลูกหญ้าปลูกแล้วก็เกี่ยวยิ่งหน้าฝนนี่สบายเลย
ครับ
หญ้ามันก็เจอฝนมันก็ ขึ้นเร็ว
ขึ้นเร็วเลย
ขึ้นเร็วเลยแล้วก็
เกี่ยวอย่างเดียว
จากเกี่ยวเดี๋ยวถ้าเรา
เกี่ยวมือหรือว่าอะไร
เกี่ยวมือครับเกี่ยวมือเขาเกี่ยวข้าวเรานี่แหละ
ครับ
ครับก็ว่างๆก็เกี่ยวออกกำลังกายด้วย
ครับ
ถ้าเราไม่มีไอ้ตรงนี้มันก็ เราก็ไม่มีโอกาสได้ออกกำลังกายเราไม่ค่อยมีเวลา <laughs> เราก็เกี่ยวหญ้า
<laughs> เกี่ยวยา
แล้วก็มีความสุขด้วย
ครับขอบคุณครับนายกตุ๋ยครับ
ครับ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 สวัสดีครับ
ครับ แต่วันนี้ผมช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้ได้พามา ดูวิธีเลี้ยง วัวพันธุ์บรามันนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้กับช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ